สาวเขียวเราเก่งครับเวลาเวลา เวลาถอนนี่อยากเก่งจังหน่อยมันก็ บางเทื่อมันก็ขาด นี่ครับเขาจะได้เงาๆนี่ครับคือแบบนี้เนาะครับเนี่ยนี่ครับวิธีครับจับถือมาสองใบสิครับไม่ต้องไปเก่งไปยังครับดึงมาหลดครับเนี่ยนี่ครับ ได้แล้วครับนี่ครับงามๆครับ ไม่ต้องไปเก่งเลยครับถ้าเก่งเดี๋ยวมันผิดพลาด มาทั้งพี่บัด อ่านี่ครับ จับมาสองใบครับ สองใบ สองใบสุดท้ายแล้วครับผมนี่ครับดึงมาเลยครับไม่ต้องไปย่านว่ามันจะขาดนี่ครับ ง่ายๆครับผม ในการเก็บดอกกระเจียวง่ายๆ บ่ยากเลยครับ อ่าไป โอ้ได้พอดวกแล้วตัวนี้นี่อีกแล้วเจออีกแล้ว นะครับปันติดลอตเตอรี่กันตัวไหน นะครับดึงเลยครับ อ่านั่นเห็นไหมครับ ถ้าดังปัดนี่แสดงว่าขาดกลางทางครับ บดี นะครับเจออีกแล้วครับ ครับดึงมาแล้วครับ เนี่ยเห็นไหมครับ มาทาน ครับอ่อนๆพี่น้อง เจออีกแล้วครับ นี่ครับผมเจอแล้วเจอแล้วมาใกล้ๆเสาเขียว นี่ ครับ ง่ายๆครับวิธีเก็บ ปึ๊บนั่นบุ้ย บ่าวโชคบ่ได้ตดเด้อครับ เอาละ อ้าวดอกหนึ่งครับผมมามามา สาวเขียวนิ่งๆกล้องอะนะ อ่าเจออีกแล้วโอ้ได้เรื่อยๆตัวไหน อ้าวครับผม สวยๆอีกแล้ว อ่อนๆ เจ๋ว เอา ปึ๊ดเรียบร้อยครับ คักคัก พอได้ไปลวก นั่นสาวเขียวทางขวาเห็นบ่ จับใบขึ้นมาเลยแล้วก็ดึงเลย ดึงขึ้นมาทั้งใบเลย บ่ตรงย่าน อ่าดึงขึ้นมาทั้งสองเลย ดึงขึ้นรถ อ่านั่นละโอเคเอามาพี่น้องเบิ้ง อ่านี่ครับมันจะได้เลิกครับถ้าเอาดึงใบมานำ เอาเบิ้งมีอีกบ่บัดเนี่ย ครับเอาหญ้าบ่ทันได้แล้วครับฝนตกกันเลยตรงได้หยุดครับ ดึงขึ้นมาลดปื๊ดลด อ่าโอเคแบบนี้ผ่าน นี่ครับแบบนี้ผ่านแล้วครับผม อ่าไปทั้งก้นบัดนี่ นี่ครับขามาทั้งพี่ครับบัดนี่ ทางนี้ก็เก็บอยู่เรื่อยๆครับ ฝั่งนี้ก็เก็บได้เก็บอยู่เรื่อยๆนะครับ เอานี่สาวเขียว เอาเจ้าอ่ะ นี่ได้ยินคือเสียงตดนะ ปืดรถ ดึงขึ้นรถครับบ่ต้องเก่งเออผ่านแบบนี้ผ่านเจ๋ว อ่าดอกนี้ก็เอาเอาได้อยู่ดอกนี้ เอาได้บ่
ดอกพี่พี่ให้เขา
สองดอกก็เอาได้เอาดึงขึ้นเลยสองอันนั่นละ บ่แม่นใบนั่นคนละข้างตัว เออนั่นแหละ โอเคอุ้ยคักแล้วครับบัดนี้ได้คุณครูดีครับ ได้ครูสอนดี รู้จักวิธีแล้วบัดนี้เอาผ่านแล้ว ผ่านแล้วผ่านแล้ว ครับเก็บออกเลยครับผม แก้กับเก็บออกครับ อืมนั่นแหละ อาดคือเก่งแต่บัดนี้รู้แล้วได้ครับ วิธีเก็บ
นี่อาจารย์ดีอาจารย์ขี้โง่เนี่ยจังน้อยเด้อพี่น้องจ้ะ
อืมแม่นครับอาจารย์อาจารย์ดีครับผม อาจารย์สอนดีเพิ่นกับลูกศิษย์ก็เป็นเร็วครับ ถ้าอาจารย์บ่ดีก็สอนเข้าไปครับ เพิ่นก็บ่เข้าใจ เอามา จัดเลย ละสองใบดึง โอเคบุ้ยมาทานได้หลายบ่สาวเขียว
ได้กำนึงนี่จ้ะ
พอลวกบ่ซ้ำนี่
อ๋อ
โอ้ยคักคักครับพี่น้องเอาโอเคครับผมคลิปนี้กับพาพี่น้อง
จ้า
มาเก็บกระเจียวครับสิกลับบ้านแล้วครับผมครับขอบคุณครับ
จ้า ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ